ธรรมนัสเดินหน้ามอบโฉนดเพื่อการเกษตร 550 รายจังหวัดร้อยเอ็ด ธรรมนัสเดินหน้ามอบโฉนดเพื่อการเกษตร 550 รายจังหวัดร้อยเอ็ด ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ตรวจราชการ และขับเคลื่อนการดำเนินงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่เขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมมอบโฉนดเพื่อการเกษตรให้กับเกษตรกรในพื้นที่อำเภอหนองพอก และอำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดจำนวน 550 ราย ซึ่งหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และภาคีหน่วยงานในพื้นที่ได้ร่วมบูรณาการให้ความสำคัญในเรื่องความเป็นอยู่ของเกษตรกร โดยเฉพาะในเรื่องการจัดที่ดินทำกินให้เกษตรกรการมอบโฉนดเพื่อการเกษตร เพื่อเป็นการแสดงสิทธิ์ในที่ดิน การเข้าทำประโยชน์ในที่ดินตามกฎหมายปฏิรูปที่ดิน เพื่อให้เกษตรกรสามารถเข้าถึงสิทธิ์ และแหล่งเงินทุนมากขึ้น รวมทั้งมีการส่งเสริมพัฒนาอาชีพตามศักยภาพของพื้นที่ เพื่อให้มีรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยก่อนหน้านี้ทางสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม สปก.ได้จับมือร่วมกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส.เรื่องการให้ผู้ได้รับสิทธิ์โดยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมขอรับสินเชื่อจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินใช้เอกสารสิทธิ์สปก. 4-01 เป็นหลักประกันสินเชื่อกับธกส.ตามบันทึกข้อตกลงฉบับเดิม ยังไม่ครอบคลุมถึงโฉนดเพื่อการเกษตร สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนจากวงเงินสินเชื่อธกส.ที่เพิ่มขึ้นจาก60%เป็น80%ของราคาประเมินทุนทรัพย์ที่ดินกรมธนารักษ์นอกจากนี้เกษตรกรยังสามารถนำไม้ยืนต้นที่ปลูกในที่ดินสปก.ในรูปของโฉนต้นไม้ ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ามาเป็นหลักประกันสินเชื่อจากธกส.ได้อีกทางหนึ่งซึ่งทางรัฐบาลมีความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะเห็นเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินมีที่ดินทำกินสามารถพัฒนาอาชีพ และรายได้ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและเข้าถึงแหล่งเงินทุนโดยการใช้ประโยชน์จากสินทรัพย์เพื่อพัฒนาอาชีพรายได้คุณภาพชีวิตของตนเองและครอบครัวในระยะยาวทั้งนี้จังหวัดร้อยเอ็ดได้มีพระราชกฤษฎีกากำหนดให้เป็นเขตปฏิรูปที่ดินเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 1,037,823 ไร่เป็นพื้นที่เขตดำเนินการปฏิรูปที่ดินเนื้อที่ประมาณ 726,477 ไร่ครอบคลุมพื้นที่ 15 อำเภอ 72 ตำบล โดยได้ดำเนินการจัดที่ดินให้เกษตรกรแล้วทั้งสิ้น 62,367 ราย 78,334 แปลงเนื้อที่ประมาณ 63,876 ไร่ ซึ่งในปีงบประมาณ 2567 ได้มีแผนดำเนินการปรับปรุงแก้ไขเอกสารสิทธิ์สปก. 4 ถึง 01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรจากเป้าหมายตามแผนระยะเวลา 2 ปี รวมทั้งสิ้นประมาณ 34,965 แปลง เนื้อที่ประมาณ 302,127 ไร่ ได้ดำเนินการออกโฉนดแล้วทั้งหมด 1,586 แปลง เนื้อที่ประมาณ 15,401 ไร่ในส่วนพื้นที่ เขตอำเภอหนองพอก 13,872 แปลง เนื้อที่ประมาณ 116,064 ไร่ ได้ออกโฉนดเพื่อการเกษตรแล้ว 672 แปลง เนื้อที่ประมาณ 6,258 ไร่